อัปเดตต่อเนื่องเช้านี้เรา ลงมาที่แปลงผลไม้มันก็เลยจะยาวหน่อยวันนี้ได้หลายคลิปเลย ข้างหลังนี้เป็นกล้วยหอมเขียวเตี้ย ไหมนี่ ให้ดู ถ้าดูที่ระดับหัวคือแบบ มันก็จะเตี้ยมากนะ นู่นข้างหลังมี ผล นี่ เตี้ยไม่เตี้ยก็ต้องก้มอ่ะเอานี่ ลูกเขียวนะหวานหอม รสชาติก็คืออร่อยเลย โอ้ยแยงตาเตี้ยแค่ไหนดูนี่ ดูแบบนี้ ดูแบบนี้ก็ได้เอานี่ เตี้ยจนต้องกดลงอย่างเงี้ยเนี่ย นี่คือประมาณเมตรหนึ่งเลยตรงนี้เครือเขาที่อยู่นี่ โอ้ยย้อนแสง ก็ มีอยู่ประมาณ20หลุมปลูกกล้วยสำหรับกล้วยหอมเขียวเตี้ยเรา แปลงนี้สะสมเฉพาะผลไม้ที่เราชอบทาน ก็มาปลูกแล้วก็แบ่งขยายพันธุ์ต่อให้กับเพื่อนๆที่สนใจเหมือนกัน สำหรับ หน่อกล้วยหอมเขียวเตี้ยนี่เราขายอยู่หน่อละ300 บาทรวมค่าส่ง เตี้ยๆแบบนี้แหละแบบที่เห็นข้างหลังนี่เลย มันจะไม่สูงเกินนี้แล้วนะนี่ก็คือจะแทงปีแล้วก็ พอตัดก็ตัดต้นออกก็เลือก แต่เราจะเลือกแบบลูกคนที่1คนที่2คนที่3ไว้ตามลำดับ เหมือนการปลูกกล้วยที่เราต้องเลือกเป็นรุ่นไว้นั่นแหละ มา นี่300 บาท รวมค่าส่งแบบโอนเงินนะถ้าปลายทางก็มีเพิ่มนิดหน่อยมีเพิ่มอีก50 บาทประมาณนี้ เผื่อใครสนใจ นะ พอเราได้มาก็ราคาสูงแต่ให้มาขายถูกก็คงขายไม่ขายพูดง่ายๆว่าไม่ขาย ขอเป็นเกษตรที่เลือกได้นะ ก็คือ ก็เก็บไว้ ถ้าไม่พอใจมันราคามัน ปิดไม่ได้ก็ไม่ปิด เพราะว่าเรา เน้นสะสมสายพันธุ์ ของก็มีไม่เยอะเพราะว่าก็วันนี้ก็ขุดเพราะว่าต้องขุดทุกวันแหละ อุ้ยแดดจ้าอ่ะเดี๋ยวจบคลิปกล้วยหอมเตี้ยเท่านี้ก่อน